สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะครับในภาคกลางวันแบบนี้เดี๋ยวมาคุยกันเผาหัวกันสักหน่อยหนึ่งสำหรับการแข่งขันที่บราซิลกำลังจะเริ่มขึ้นในคืนนี้เที่ยงคืนตรงนะครับ 00.00 น.ไปรับชมได้beIN Sports 1นะครับนายเบสนดุก็จะไปรอพวกเรากันอยู่ตรงนั้น แต่ใน เมื่อคืนนี้นะครับเสร็จสิ้นกันไปสำหรับ sprint race แล้วก็การ qualify ถือว่ามีจุดเปลี่ยนที่สำคัญเกิดขึ้นอีกแล้วในการลุ้นแชมป์โลก แล้วมันเกิดขึ้นกับ 3 นักแข่งเท่านั้นนะครับที่มีโอกาสได้ลุ้นคงไม่มีใครแล้วล่ะนะครับมีแค่ 3 คนในตอนนี้เอาก่อนอื่นเลยนะครับแสดงความยินดีกับแลนโดนอริสนะครับเมื่อวานนี้ก็คว้าชัยชนะ sprint ไปได้ แสดงความยินดีกับ 2 หนุ่มนะครับจาก Mercedes นะครับทั้งอันโตเนลลี่และก็ทั้งรัสเซลนะครับที่มีโพเดียมคู่กันนะฮะอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็น้องเล็กของเรานะครับในเมื่อวานนี้ก็ไม่มีแต้มนะครับเพราะว่า sprint ก็เอาแค่ 8 คนใช่ไหม แต่ในวันนี้นะครับคืนนี้ก็จะเอาแค่10 คนก็ต้องมาลุ้นกันไป ที่บอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนเนี่ยนะครับก็คือ ทั้ง 2 รอบเลยนะครับทั้ง sprint race แล้วก็ทั้งการ qualify โอ้นะครับคือเข้าทางนอริสแบบสุดๆในตอนนี้ละ ถือเป็นโอกาสครั้งสำคัญนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยจะเข้าใกล้แชมป์โลกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเข้าใจนะครับว่ายังเหลืออีก 3 สนามแล้วก็ กับ1 1 1 race ในคืนนี้ เข้าใจว่าเส้นทางมันยังมีโอกาสสำหรับทั้งออสการ์แล้วก็สำหรับทั้งเวอร์สตัปเปนอยู่แต่ที่บอกว่ามันเข้าทางสุดๆก็เพราะว่า ใน sprint เนี่ยออสการ์ก็ไปพลาด นะครับไปพลาดก็คือ ไปเหยียบนะครับปีน curb ตามจริงมันไม่ใช่สิ่งผิดปกตินะมันก็เหยียบกันหมดแหละ ก็ไปฟังเขาเล่าเขาก็บอกว่า 2-3 คันที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยเขาเหยียบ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 ไปนะ ผมก็เหยียบไปตรงนั้นนะเหยียบไปหน่อยนึงไม่ได้บานเยอะ แต่ทุกคนอย่าลืมนะครับว่า sprint ในเมื่อคืนนี้มันเป็น จะบอกว่าเป็นกึ่งเปียกกึ่งแห้งมันก็ไม่ขนาดนั้น เอาเป็นว่ามันจะมีส่วนที่มันเปียกอยู่ประมาณสัก 20-30%แล้วกันครับ อาจจะเป็นช่วงขอบช่วงอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ประมาณสัก 60-70%ก็จะเป็นแห้งเขาก็เลยตัดสินใจที่จะเอายาง slick ลงไปได้ไง แล้วนักแข่งที่ไปเหยียบแล้วก็รถเสียอาการมีหลายคนนะครับ มีหลายคน อย่าง2เฟอร์รารี่อย่างเงี้ยก็รถสะบัดเหมือนกันแต่ก็เอาอยู่ แต่ไปปีนขอบ curb เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เข้าใจได้นะครับ เข้าใจได้ว่าระดับการยึดเกาะที่ curb เนี่ยมันจะไอ้นี่นะครับ มันจะน้อยกว่าที่เป็นตรงพื้น track เพราะว่าตรง curb มันเอาสีมาทาใช่ไหม เอาสีมาทาแล้วถ้ามันเปียกเท่ากันนะครับ ระหว่าง ขอบ curb ที่สีทาเนี่ย แล้วก็ตรงถนนเนี่ยมันจะเป็นเม็ดกรวดใช่ไหมครับ ที่แบบว่าละเอียดละเอียดเนี่ย มันก็จะกระจายนะครับ น้ำมันก็จะกระจายความชื้นมันก็จะกระจาย ทำให้การยึดเกาะมันดีกว่า แต่ตรงขอบเนี่ยมันจะเป็นผิวมันเรียบ เวลาน้ำเกาะเนี่ยมันจะแบบว่าไม่ได้ดูดซึมลงไปข้างล่างหรอกมันจะเกาะอยู่ตรงนั้นเนี่ย แล้วยางหัวโล้นหรือยาง slick เนี่ย ไปเหยียบ ถ้าโชคดีหน่อยคือเสียอาการไปหน่อยแล้วก็โอเค พอหลุดปุ๊บ แล้วมันก็ กลับเข้าสู่เส้นทางเข้าสู่พื้น track ปกติก็อาจจะแค่สะบัดได้ บางคนเนี่ยเป็นอย่างเฟอร์รารี่อย่างเงี้ย แต่ของออสการ์นะครับปุ๊บละ ปิ้วเลยนะฮะตูมเลย ตอนนั้นเคสนั้นก็จะมีอยู่3คนนะฮะที่เกิดเหตุใกล้เคียงกันแล้วโอ้โหเกือบโดนกันในรถ นะครับรถของใครนะของ ฮาวเคนเบิร์กไหม นะครับที่เกือบจะถลายไปโดนแล้วก็มีโคไลปินโต้ด้วยนะครับ เคสนั้นนะฮะกลายเป็นจุดเปลี่ยนในจังหวะที่นอริสนะครับขึ้นหน้าอยู่ ก็รับไปถ้าจะบอกว่ามันเป็นข้อผิดพลาดของทีมของอะไรต่างๆคือคงไม่มีใครที่จะมาอคติอะไรเกินแบบนั้นหรอกนะผมว่าใช่ไหมฮะมีไหมไม่น่าจะมีหรอกถ้าเราดูกันแบบด้วยความ เข้าใจด้วยความมีสปิริตจริงๆ ก็คือมันเป็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้อย่าง นอริสคนชนะเนี่ยก็ยังบอกอยู่บ่อยครั้งนะคนได้เห็นนะยังบอกว่าเฮ้ยแบบ นี่แบบรถมันเสียอาการนะอะไรเงี้ยเวลาขึ้นไปมันการยึดเกาะไม่ดีนะมันมีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างที่ออสการ์บอกแล้วว่า สองสามคันที่อยู่ข้างหน้าเขานะครับทั้ง สองเมอร์เซเดสทั้ง นอริสเนี่ย ทุกคนมันก็เหยียบมันก็ปีนกันหมดแหละมันไม่ใช่ว่าออสการ์ไปปีนคนเดียวนะเราลื่นไง มันอยู่ที่ว่าจังหวะในช่วงนั้นมันเป๊ะพอดีนะครับพอเหยียบปุ๊บแล้วก็ลื่นไปเลย นะครับก็ต้องรับตรงนั้นกันไป นะฮะ แล้วก็ในส่วนของเวอร์สแตปเปนนะครับแม้ว่าจะ ไม่ได้มีอะไรเสียหายนักหรอก นะครับเข้าใจได้แต่ก็ไม่ได้มีโพเดียมเนี่ยแต่คะแนนมันก็น้อยก็ยังถือว่ามีลุ้นอยู่ อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งนะครับที่มันเข้าทางนอริสก็คือออสการ์เพียสตรีนะครับ แล้วทีนี้จุดเปลี่ยนที่2ก็คือ พอมาในการ qualify ปรากฏว่านอริสยังคงแข็งแกร่งอยู่ฮะ ยังคงแข็งแกร่งอยู่ แล้วก็คันที่2ก็เป็นอันโตเนลลี่นะฮะคันที่3เป็นเลอแคลร์ ค่ายแดงเริ่มกลับมานะครับ แล้วก็คันที่4ถึงยังไปเป็นเพียสตรี แล้วก็เป็นฮัตจาในคันที่5นะครับแล้วก็เป็น รัสเซล เด็กใหม่ถือว่าน่าสนใจนะมีจุดเปลี่ยนในเรื่องของเด็กใหม่ด้วยการ qualify เนี่ยมีฮัตจามาแล้วก็มีเลียมลอซ่ามาคันที่7แล้วก็ยังมีโอลิเวอร์แบร์แมนมาฮะ โอ้สุดๆนะครับ แล้วก็เราไม่ได้เห็นอัลพีนใน top 10เนี่ยนานมากแล้วผมจำไม่ได้ครับว่าล่าสุดเมื่อไหร่ มาใน top 10อยู่นะครับสำหรับปีแอร์ กาสลี น้องเล็กของเรามาในคันที่12ก็ถือว่าเอาล่ะนะครับไม่ได้ถือว่าเลวร้ายนักยังพอได้ลุ้นในเส้นทางอยู่ แล้วก็ในส่วนของทันเซอร์มาในคันที่13แต่ที่ peak ก็คือ Red Bull ไปไหน Red Bull ของ Verstappen นี่แหละนะครับของยูกิในคันที่19ยังพอเข้าใจได้นะ แต่ Red Bull ของ Max ครับมาคันที่16โห แล้ว อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเขามีรายงานข่าวมาหรือยังในขณะที่นั่งคุยกับเพื่อนอยู่เที่ยงตรงตอนนี้เนี่ย ว่าตกลงแล้ว Red Bull เขาจะเปลี่ยน power unit ใหม่ไหมหรือจะยังไง คือถ้าคุณเสี่ยงนะครับที่จะไปออกสตาร์ทจาก pit lane นะแต่คุณได้เครื่องที่มันน่าไว้ใจกว่านี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่คุ้มไหม ที่บอกแบบนี้เพราะว่า ด็อกเตอร์นะครับด็อกเตอร์แกบอกว่าอาจจะนะครับคือบอกว่า ต้องไปคุยกันก่อน นะครับไปสุมหัวนะครับประชุมหารือกันก่อน แล้วจะตัดสินใจว่า จะเลือกที่จะใช้แผนนี้ไหมจะต้องเปลี่ยนไหม ถ้าแกบอกแบบนี้มันก็เข้าใจว่ามันคงแบบ น่าจะต้องเปลี่ยนไหมทุกคนว่าฮะ ที่พูดเนี่ยมันยังไม่ได้รู้นะฮะยังไม่ได้ทราบข่าวยังไม่ได้ไปตามข่าวว่าตกลงว่าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน คือถ้าไม่เปลี่ยนก็จะออก grid ที่16นะครับกับศักยภาพของรถเนี่ยโดยเฉพาะใน sector 1กับ sector 3นี่โอ้หนักเลยฮะ ใช้จ่ายเวลาไปเปลืองมากเลยนะครับในจุดนั้นนะ sector 2ก็ อาจจะไม่ได้อะไรแต่ก็ไม่ได้ดีไม่ได้ว้าวอะไรเลยนะฮะ เนี่ย ทำไมมันเกิดเป็นจุดเปลี่ยนมาได้แบบนี้ล่ะ ทั้งด็อกเตอร์เองทั้ง หัวหน้าทีมนะครับทั้งโรลองเมกี้ก็บอกว่า เอาตามจริงมันมีบางอย่างฮะที่รถของแม็กซ์เนี่ยนะฮะเอามาจากที่เม็กซิโกเป็นสิ่งใหม่ๆบางอย่างเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรบ้างนะฮะ เอามา เพื่อที่จะเอามาใช้ในตรงนี้ แล้วก็ใช้วิธีเสี่ยงคือรู้ว่ามันเสี่ยงไงฮะแต่ยินดีจะเสี่ยง ก็เหมือนกับที่เราเคยคุยกันไปเมื่อ 2-3 วันก่อนใช่ไหมครับว่า สถานการณ์ของ Red Bull เนี่ยอยู่ในลักษณะเหมือนประมาณว่าโกยหมดหน้าตักเลย คือเหมือนประมาณว่าได้เป็นได้เสียเป็นเสียไปเลยมันไม่มีอะไรที่จะมาเสียแล้วไงในตอนนี้นะครับมันไม่มีอะไรแล้ว กับอีก36แต้มในตอนนั้นนะครับก่อนที่จะมาเป็นคืนนี้มันจะเป็น36แต้มใช่ไหม อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเหตุผลเพราะอะไรแต่ถ้ามองในมุมส่วนตัวผมว่า มันเหมือนประมาณว่าตอนนี้ คือเสียเป็นเสียได้เป็นได้ไปเลยโกยหมุนหน้าตักตายเป็นตายเลยอย่างเงี้ย ทีมก็เลยเลือกที่จะเสี่ยงนะครับโดยการที่จะทำอะไรใหม่กับรถ โดยมีความหวังว่า โอเคถ้าได้ก็ได้ไปเลย ถ้าเสียก็ ยอมรับนะก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ไปนะครับ นะครับเมกี้บอกแบบนั้น ปรากฏว่า โชคร้ายสำหรับพวกเขาครับที่มันไม่ได้เกิดผลลัพธ์ตามที่คาดหวังตรงกันข้าม มันกลับกลายเป็นผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึงเลยว่ามันจะแย่ขนาดนี้ ผมไม่แน่ใจนะว่ามัน กี่ปีมาแล้วนะครับที่ เวอร์สตัปเปนเนี่ยเขา เอาตัวรอดจาก Q1 ไม่ได้ เดี๋ยวนึกก่อน โอ้ผมว่าน่าจะ 5-6 ปีแล้วนะผมว่าเต็มๆ <laughs> น่าจะมี นะครับน่าจะ 5-6 ปีเลยแหละ อันนี้ไม่ได้นับเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของรถมีปัญหาเรื่องของอะไรไม่เกี่ยวตรงนั้นนะครับเอาแค่แบบเนี้ยยังอยู่ได้เนี่ยแล้วไม่ผ่านเนี่ย นะ ผมก็เลยคิดว่ามันไม่มีทางเลือกอะนะครับไม่มีทางเลือกในสำหรับค่ำคืนนี้ คือ16กับไปออกสตาร์ทจาก pit lane น่ะ แต่มันจะมีจุดนะครับที่มันเปลี่ยนอยู่อย่างหนึ่งก็คือ แฟนๆของเวอร์สตัปเปนหลายๆคนอาจจะฝังใจกับความยอดเยี่ยมของเขาใน ปีที่แล้วว่าเฮ้ย ออกที่17ก็ชนะได้นะ ใช่ครับถ้าสถานการณ์มันเข้าทาง กล่าวคือมีฝนมีอะไร มันต้องมีฝนจริงๆนะมันถึงจะเปลี่ยนได้ถ้าแบบเมื่อคืนนี้มันโอ้ยแทบจะไม่ต้องมีอะไรเลยนะฮะจริงๆเมื่อคืนนี้ อาจจะหวาดเสียวแค่ตรงว่านอริสวิ่งอยู่คนเดียวนะฮะ คันเดียวข้างหน้าเนี่ยก็ต้อง เวลาเหยียบน้ำก็ต้องไปเหยียบก่อนเขาอะ ประมาณนั้นนะไอ้ที่เจ้าตัวบอกว่าเฮ้ยแบบมีน้ำมีอะไรปีนขอบ curb ขอบอะไรเนี่ย อันนั้นก็คือสถานการณ์มันจะบอกว่าเป็นกึ่งเปียกกึ่งแห้งมันก็ไม่ 100% น่ะ คืออย่างผมบอกไปว่ามันอาจจะมีจุดที่มันชื้นมันแฉะเนี่ยก็ตรงขอบแล้วก็ประมาณ 20-30% เท่านั้นมันแห้งไง แต่ถ้ามันมาแบบอีหลอบเดิมเนี่ย ผมว่าหนักอยู่นะฮะหนักอยู่ แต่ถ้า โอเคมีฝนมาเนี่ยโอเคเลยล่ะนะครับผมยังมั่นใจว่าสถานการณ์แบบนี้เวอร์สแตปเปนนะครับถ้ารถไม่มีปัญหานะถ้ารถปกติ เอาตัวรอดได้ คือทุกคนทราบดีใช่ไหมครับว่าเวลาที่การยึดเกาะมันหายไปจากฝนจากอะไรก็ตามเนี่ย มันจะทำให้ความเร็วนะครับที่คุณมี การยึดเกาะที่คุณมี มันจะหายไปกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แต่เยอะหายไปเยอะ ดังนั้นความเก๋าเกมทักษะในการควบคุมรถอะไรต่างๆเนี่ยจะถูกเอาเข้ามานะครับตรงนี้เวอร์สแตปเปนจะกลายเป็นว่าจากที่จะเสียเปรียบหนักเนี่ยอาจจะพอมีโอกาส ผมเลยเชื่อว่าแฟนๆของเวอร์สแตปเปนในตอนนี้ผมว่าร้อยทั้งร้อยแล้ว ฝนมาเถอะ ลุ้นให้ฝนมา <laughs> ถ้าฝนมาเนี่ยเอาละนะฮะ pit lane ก็ pit lane เถอะวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงจริงๆครับในวันนี้สรุปก็คือนอริสก็จะได้ประโยชน์จาก การที่เวอร์สแตปเปนนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ไม่มีโพเดียมแล้ว ในวันที่ตัวเองสำเร็จ แล้วก็ในวันที่ตัวเองสำเร็จในบน pole ก็ เวอร์สแตปเปนก็ รถเนี่ยยัง จะยังไงล่ะฮะจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนจะ pit lane ต่อให้ไม่ pit lane ก็ปิดที่16อ่ะ โอ้มันไม่ใช่ธรรมดานะครับปิดที่16อ่ะใช่ไหม ดังนั้นก็ต้องรอดูกันไปนะครับแล้วก็ออสการ์นะครับมีโอกาสไหมทำไม ตอนแรกบอกหุ้ยมั่นใจนะฮะดูอาการของออสการ์เขาไม่ได้ทุกข์ร้อนนะครับในวันแรกแม้ว่าจะ qualify มา อยู่ห่างจากนอริสมีไส้แซนด์วิชเมอร์เซเดสโผล่มาเนี่ย เจ้าตัวบอกว่ารถมันดีกว่าสนามที่ผ่านมาที่เม็กซิโกนะ แต่ใช่ครับคือรถมันดีก็จริง ถ้าอยู่ในเกมอะ แต่ถ้าคุณไป มีอะไรที่มัน ไม่ถูกต้องนะครับก็คือไปเหยียบน้ำปีน curb ปีนอะไรต่างๆเนี่ย โอเคคุณอาจจะบอกว่าก็ปีนนิดหน่อยเองนะก็รอบที่ผ่านมาก็ปีนแบบนี้ก็ใช่ครับคือน้ำเนี่ยมันเราไม่รู้ว่าแต่ละคนที่เหยียบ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 ผ่านไปเนี่ย บางทีไอ้คันข้างหน้าไม่มีอาการนะเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยน้ำมันยังไม่ได้ว่า ไหลออกมา หรือมันอาจจะวิ่งต่อกัน แต่ถ้าคุณวิ่งไปปุ๊บบางทีน้ำมันกระเพื่อมไปเสร็จปุ๊บแล้วฝ่ายที่อีกคันหนึ่งจะมาผ่านไป 2-3 วิอย่างเงี้ยน้ำมันก็อาจจะมีเวลาเซตตัวไหลลงมากระจายบนขอบที่คุณจะเหยียบเนี่ยคุณก็มีโอกาสลื่นได้เห็นไหมฮะ มันแล้วแต่จังหวะจริงๆคือไอ้เหยียบมันเหยียบทุกคนล่ะผมไม่ได้มองว่าเป็นการ ผมไม่ได้มองว่า ออสการ์พลาดว่าไปปีนขอบ curb คนเดียวไม่ใช่นะมันปีนหมดย้ำฮะปีนหมดแต่จังหวะที่มันชื้นมากชื้นน้อยตรงนั้นน่ะ ต่างหากนะครับ <laughs> ที่ทำให้ไป แล้วก็มีอุบัติเหตุที่ <coughs> น่าหวาดเสียวของโคลาปินโตแล้วไม่ใช่ของโบโตเลโตนั่นแหละนะฮะที่เราได้เห็นใช่ไหมครับว่าโอ้โห มาแบบ ทางโค้งหนึ่งอ่ะ สนามนี้ top speed มันสูงนะครับ ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยของ โบโตเลโตนะครับ นักแข่งเจ้าถิ่นนะ น่าจะ338ตามรายงานมานี่เร็วมากฮะ แล้วก็ไปเฉี่ยวกับกำแพง จังหวะแรกเนี่ยซัดไป 34G ฮะแรงกระแทก แล้วก็กระเด้งมาไอ้จังหวะกระเด้งนี่หวาดเสียวมากใครได้ดูการแข่งขันเนี่ยจะเห็นนะโอ้โหแบบเฉี่ยวรถน้องเล็กไป แล้วก็ซัดไป 57G นะครับในตรงเนี้ย ดีนะไม่เป็นอะไรนะฮะดีแต่รถสภาพเนี่ยโอ้โหยับเยินเลย นั่นแหละนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้ แต่นั้นมารอดูนะครับว่าคืนนี้นะครับต่อให้จะมีฝนหรือไม่มีฝนยังไงเนี่ยเราจะได้เห็นออสการ์เนี่ยเปิดโหมดบู๊ไม่มีทางเลือกครับ นอริสเองสตาร์ทเมื่อวานนี้ก็โอเคนะครับก็ถือว่าทำได้ดีจากที่เราอาจจะคิดเฮ้ย ปกตินอริสเนี่ยสตาร์ทมาบางจังหวะที่กดดันเนี่ยสตาร์ทไม่ดีนะ นี่มันคือเป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกับที่เราเคยคุยกันว่า มันเป็นงานง่ายของนอริสอยู่แล้วถ้าเกิดว่าคุณสตาร์ทไม่พลาดนะเพราะว่าไส้แซนด์วิชมันมี นะครับมันก็มีจริงอ่ะ ก็ทำได้ดีนะครับทั้ง คิมมี่นะฮะ ทำได้ดี ก็เป็นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่พิอาสตรีจะผ่านเมอร์เซเดสขึ้นมาเพื่อที่จะมาเจอกับนอริสในแค่ sprint นะครับ20กว่ารอบเนี่ย และมีหนำซ้ำเนี่ยนอริสยังได้โบนัสพิเศษก็คือเป็นเหตุการณ์เกิดอุบัติเหตุของพิอาสตรีเนี่ย ตัวเองก็เก็บไป9ใช่ไหมฮะ แล้วก็ พิอาสตรีไม่มีแต้มเนี่ย ก็เลยขึ้นหน้าไป9แต้มในตอนนี้ นะครับ แล้วก็ต้องชื่นชมอันโตเนลลี่ด้วยนะฮะนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งสถิตินะครับที่ ออกสตาร์ทในหัวแถว นะครับติดที่2กับนักแข่งที่อายุยังน้อยนะครับแค่19ปีหน่อยๆ ไม่รู้19ปีกี่วันนะเนาะ นะครับนั่นก็ถือว่าเป็นหนึ่งสถิติของเจ้าตัวแล้วก็ความมั่นใจกำลังกลับมานะครับกำลังกลับมาเพราะว่าเมื่อวานก็คว้าโพเดียมแล้วมีบางจังหวะนะครับที่ไล่เข้าด้วยนะ ไล่เข้านะครับเปิด DRS ได้แต่นอริสก็มีก๊อก2ฮะ มีก๊อก2แล้วก็จังหวะที่หนีนะครับคันข้างหลังก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ก็ถือว่าเป็น กำลังใจที่ดีของเจ้าตัวและก็ทีมงานแล้วในเมื่อคืนก็ยังมาคว้ากริด แถวหน้าอีกฮะออกสตาร์ทเคียงคู่แรนโดนอริสอีก โอ้ก็ไม่ธรรมดาครับเอา qualify รุ่นพี่นะครับเพื่อนร่วมทีมกันไป เมื่อวานมีช็อตที่ทำได้ดีตั้งแต่ออกสตาร์ทนะ ทุกคนจะได้เห็นนะครับว่า อันโตเนลลี่เนี่ยมีจังหวะที่เกือบจะเพลี่ยงพล้ำนะครับเกือบชิง holeshot มาไม่ได้นะ แต่สุดท้ายก็ไปอาศัยความบู๊ดุดันของตัวเองนะฮะปื๊ดเดียวนะครับว่าพุ่งไปปิดลายทัน ไม่งั้นนะถ้าอย่างนั้นเกมอาจจะเปลี่ยนสำหรับเขานะครับ จริงๆถ้าเกิดว่าช็อตนั้นโดนแซงผ่านหน้าเข้าไป ก็ถือว่าโอเคทำได้ดีอยู่ นะในส่วนน้องเล็กของเราเมื่อวานนี้ไม่ได้เปลี่ยนยางเพราะอะไร ไม่รู้นะผมแซวขำๆนะครับ เพราะว่า sprint race ที่นี่มันเพราะว่าการแข่งขันที่นี่มันมี sprint ไงและการซ้อมมีแค่รอบเดียวใช่ไหม FP1 เอ๊ะเก็บข้อมูลยางยังไม่พอไหมฮะ ก็เลยไม่เป็นไรปล่อยจอย เดี๋ยวรอเต็มๆในคืนนี้ไหม <laughs> ไม่รู้นะครับไม่รู้ครับ เพียงแต่ว่าก็ ไม่ได้แต้มกันไป แต่ความเร็วก็มันพอจะลุ้นได้ใน race ยาวๆอยู่ กับกลยุทธ์ของการเปลี่ยนยาง นะครับ ก็อาจจะเป็นการเก็บข้อมูลเก็บอะไรเพื่อที่จะลุ้นแต้มนะฮะแต่ใดๆแล้วก็ตามคะแนนยังคงโอเคอยู่ ยังคงไม่น่าห่วง นะครับ สิ่งที่มันจะบันเทิงก็คือเด็กใหม่เนี่ยมันโผล่มาหลายคนนะครับใน10คันแรกในวันนี้นี่เราจะบันเทิง นะฮะเด็กใหม่โผล่กันมาแล้วก็ จะมาดูความโหดของเวอร์สตาเพนนะครับว่าจะเปิดโหมดบู๊เนี่ยไล่แซงกระจายเลยไหม แล้วก็ของ Piastri ด้วย นะครับแล้วก็ตัวแปรทั้ง Ferrari ทั้ง Mercedes ไม่ได้ลุ้นแชมป์โลกกับเขาหรอกแต่พวกนี้จะเป็นตัวแปรที่จะทำให้การลุ้นแชมป์โลกมีสีสันขึ้นเนี่ยจะทำอะไรได้มากไหมฮะในวันที่อยู่ไส้แซนด์วิชระหว่างนอริสกับ Piastri อีกแล้ว ย้ำนะครับเที่ยงคืนตรงตามจริงนะครับ วันนี้ผมกะจะไม่หลับไม่นอนแล้วล่ะเพราะว่า MotoGP เขาจะแข่งเดี๋ยวผมไล่โปรแกรมนะฮะสำหรับคนที่จะดูนะ ทั้ง2ล้อทั้ง4ล้อ 18.15 น.นี่เป็น Moto2 ฮะ แชมป์โลกอาจจะตัดสินกันในวันนี้เลยหรือเปล่าก็รอดูกัน หรือถ้าไม่ตัดสินก็มีโอกาสที่จะพลิกกันไหมเพราะว่าเป็นรุ่นเดียวนะครับที่แชมป์โลกขึ้นหน้ากัน9แต้มยังไม่ตัดสินครับ หลังจากนั้น2ทุ่มตรงจะเป็น MotoGP ครับ race เต็มๆนะฮะ main race ยาวๆแล้วก็3ทุ่มครึ่งนะครับ 21:30 น.ก็จะเป็นรุ่นเล็ก Moto3 หลังจากนั้นมันก็จะเสร็จสิ้นประมาณสัก4ทุ่มหน่อยๆเราก็จะเหลือเวลาอยู่ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงครึ่งเศษๆอ่ะ ผมก็เลยกล่าวว่าผมจะไม่หลับไม่นอนแล้วนะมันพอกระเทิน ผมจะกิจกรรมไลฟ์สดนะครับอันนี้ไม่ใช่ช่องนี้นะฮะจะเป็นช่อง Biker Man นั่นแหละนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่อาจจะพอทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ลองตามไปคุยกันฆ่าเวลา นะฮะหลังจากนั้นก็จะได้ดู F1 ในเที่ยงคืนเนี่ยอาจจะเข้ารายการก่อนสัก10นาทีนะครับไปฟังนะเบสนะดูเขาวิเคราะห์เกมนะครับข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยให้ชมกันก่อนลงสนามเนี่ยก็จะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ได้ความสนุกความรู้กันไปอีก นะครับเอาละนะครับค่อยเจอกันนะครับว่าจะมีจุดเปลี่ยนอะไรยังไงกันหรือเปล่าคืนนี้สวัสดีทุกคนครับ